เมื่อคืนมีนักเรียนในคอร์สมาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับราคางานแก้ไขนะคะ ว่าเขาเนี่ยคิดแพงเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าหลังจากที่เขาค่ะแก้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ลูกค้าบอกว่าทำไมแพงจัง เขาก็รู้สึกแบบใจแป้วเลย แล้วก็รู้สึกไปต่อไม่เป็นอะไม่รู้จะพูดยังไงอะนะคะ อันก็เลยให้คำปรึกษาเขาไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ ทีนี้อันก็อยากจะมาแชร์เรื่องราวนะคะ ให้กับเพื่อนๆในเพจได้ฟังเนาะเผื่อว่าอันเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเคยเจอเหมือนกันแล้วแหละแบบนี้ค่ะ กับคำถามแบบนี้เนาะหรือว่าใครที่อาจจะยังไม่เคยเจอนะคะ ก็เอาวิธีการนะคะ ไปปรับใช้ก่อนว่าเราจะมีแนวทางในการแก้ไขยังไงนะคะ เวลาที่เราเจอแบบลูกค้าแบบนี้ ทีนี้ค่ะ คืออะไรที่เราเจอไปแล้วเนี่ยก็ช่างมันเนาะถือไว้ว่าเป็นประสบการณ์ แต่ทีนี้ค่ะ เราจะทำยังไงให้เราไม่เจอกับคำถามแบบนี้นะคะหนึ่งเลยก็คือเรื่องของราคาเนี่ยค่ะ เราก็อิงตามตลาดแถวบ้านเราอะค่ะ ตามแบบเขตพื้นที่ที่เราอยู่ว่าเขาคิดกันราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเรทของราคาค่ะ แต่ละพื้นที่มันก็ไม่เท่ากัน อย่างของอันนะคะ อันบอกเลยว่าราคาของอันค่อนข้างที่จะสูงนะคะ กว่าทั่ว ๆ ไป อย่างอันนะเริ่มต้นรับงานอะอันก็เริ่มต้นแก้ไขนะคะที่180ค่ะ อย่างตัดขาอย่างเงี้ยตัดขาเป็นธรรมดา อันก็คิด180นะคะ ถ้าเป็นตัดต่อขาหรือว่าตัดขาแบบที่มันยากขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย อันก็จะคิดที่250ซึ่งราคาเรทของอันนะคะ เป็นเรทของกลุ่มลูกค้าที่เขารับราคาอันได้นะคะ อันต้องบอกนี้ก่อนว่าแต่ละพื้นที่หรือว่าเรทราคาของเราที่เรารับหรือว่าเสื้อผ้านะคะที่เรารับเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันเนี่ยค่ะอย่างของอันนะอันคิดราคาเนี้ยอย่างบางคนก็บอกว่าแพงใช่ไหมคะแต่อย่างบางคนที่เขาแบบซื้อเสื้อผ้ามาแบบราคาค่อนข้างสูงแบบนี้ค่างานตัดสมมติเขาซื้อมาตัวละ 5-6 พันอย่างเงี้ยค่ะ ในการค่าตัดขาแบบแค่250มันไม่ได้แพงสำหรับเขาอะนะคะ ทีนี้อย่างถ้าเกิดว่าเราค่ะอยู่ในพื้นที่ที่ราคา หรือว่าเสื้อผ้าของลูกค้าหรือว่ากลุ่มลูกค้าเราอะค่ะ ที่เขาตัดราคาทั่ว ๆ ไปอย่างเช่นแบบ 40-50 เห็นไหมคะเขายังบอกว่าแพงเลย คือราคาเนี่ยค่ะมันอยู่ที่กลุ่มลูกค้าอยู่ที่ตลาดอย่างที่อันบอกไปเนาะคำว่าถูกว่าแพงนะคะมันก็แต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้ตั้งแต่แรกนะคะ ก็คือเราเนี่ยค่ะควรจะติดป้ายไว้เลยค่ะ มีเรทราคาเขียนป้ายติดไว้เลยค่ะ ให้เขาเห็นคร่าวๆก่อนว่าราคาของเราเนี่ยค่ะ เท่าไหร่นะคะเรทราคาที่เท่าไหร่ก็กะเป็นประมาณก็ได้ค่ะ อาจจะไม่ได้เป๊ะเลย อย่างเช่นงานแก้ทรง สมมุติถ้าเกิดเราจะแก้แบบถ้าเรทราคาใช่ไหมคะแล้วก็เริ่มต้นที่ 80 ถึง 150 อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า 100 ถึง 200 ก็แล้วแต่นะคะ อันนี้คือเขียนเรทราคาไว้ก่อน และพอทีนี้เวลาลูกค้านะคะเขาเอามาแก้ใช่ไหมคะ พอเราเห็นหน้างานแล้วว่าอ๋อแก้มากน้อยแค่ไหน ให้เราค่ะแจ้งลูกค้าไปตั้งแต่แรกเลยค่ะ ว่าราคางานแก้เนี้ยเท่านี้นะคะ คือเราให้เราแจ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปกังวลว่าเฮ้ยเราไม่กล้าบอกลูกค้าอะไรแบบนี้ค่ะ คือถ้าเกิดว่าเราค่ะบอกตั้งแต่แรกเลย มันจะไม่มีปัญหาทีหลัง เพราะลูกค้าเนี่ยเขาจะรู้เรทราคาแล้วนะคะ ถ้าเกิดเขาไม่ทำก็แล้วแต่เขาให้เขาตัดสินใจเองนะคะ ส่วนหน้าที่ของเราค่ะ เราจะจำเป็นจะต้องบอกลูกค้าให้ทราบว่าค่างานแก้ของเราเท่าไหร่นะคะ และถ้าเป็นไปได้ค่ะ ก็เก็บมัดจำไว้สักครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ หรือว่าเก็บทั้งหมดก่อนก็ได้นะคะ เพราะแบบจะได้กันบางทีลูกค้าเขาไม่มารับงานเนาะ ตรงนี้ค่ะมันก็จะแก้ปัญหาได้ว่า พอถ้าเกิดเขามาเอาเนี่ยเขาจะได้ไม่มาบอกทีหลังว่ามันแพง เพราะเราแจ้งราคาเขาไปตั้งแต่แรกแล้ว อย่างของอันเนี่ยอันก็เคยเจอเหมือนกันนะคะ ที่ลูกค้าบอกว่าแพง ลดได้ไหมถามอันแบบนี้ค่ะ คืออันก็จะแบบแจ้งลูกค้าเนาะว่าอันนี้เป็นเรทราคาของอันประมาณเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดแบบลูกค้าอยากได้ราคาที่มันต่ำกว่านี้ก็ ให้ลูกค้าลองเปรียบเทียบดูที่อื่นก่อนก็ได้ อันก็จะแจ้งลูกค้าไปแบบนี้เลยนะคะ อันจะไม่ได้เสียดายลูกค้าเลยค่ะ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราค่ะเสียดายลูกค้าตั้งแต่แรกนะคะ มันจะยาวค่ะ มันจะเป็นปัญหาตามมาทีหลัง แล้วมันจะมาปวดหัวทีหลังอะค่ะ ฉะนั้นนะให้เราตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเลย คือแจ้งราคาลูกค้าไปเลย ถ้าเขารับได้เราก็ค่อยถึงจะลงมือทำนะคะ แต่ถ้าเกิดเขาไม่โอเค ก็ปล่อยเขาค่ะ คิดซะว่าเขาก็ไม่ได้เป็นลูกค้าเราเนาะ คือคนที่เอาเข้ามาทุกคนนะคะ ในการที่เขาจะแก้ไขเสื้อผ้าเนี้ย ทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าเรานะสำหรับอันคิดแบบนั้นนะ เพราะว่างานของเราอะค่ะ มันเป็นงานถือว่าเป็นงานศิลปะนะสำหรับอันอะเราค่ะต้องเห็นคุณค่าของงานเราด้วย ไม่ใช่ว่าเอ้ยทำไมแบบแพงจังเย็บแค่นิดเดียวเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็โอนอ่อนผ่อนตามเขาไปอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเราทำแบบนี้ค่ะ เราจะไม่มีจุดยืน ฉะนั้นนะคะเราจะต้อง ประเมินฝีมือเราด้วยว่าเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้นะ ให้เราเห็นคุณค่าของตัวเองก่อน แล้วก็ทำงานให้มันดีค่ะ ส่วนถ้าลูกค้าเนี่ยเขาจะมาใช้บริการกับเราหรือเปล่า ถ้าเกิดเขาไม่โอเคกับราคาหรือว่าอะไรแบบนี้ก็ปล่อยเขาไปป้ายหน้าค่ะ ไม่ต้องไปแคร์ ไม่ต้องไปสนใจนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องเอาแบบลูกค้าทุกคนมาเป็นลูกค้าเราก็ได้ ถ้าเกิดว่าเขาไม่โอเค แล้วมันจะมีปัญหาทีหลังก็ปล่อยเขาไปค่ะ ปล่อยผ่าน มีเยอะแยะค่ะ คนที่จะพร้อมมาเป็นลูกค้าเราอะถ้าเกิดว่าฝีมือเราค่ะถึงจริงๆนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ อันจะแนะนำว่าเราจะสามารถอัพราคาขึ้นได้ยังไง เพราะว่าบางทีอะเราอยู่ในพื้นที่ที่ มันก็มีข้อจำกัดหลายๆอย่างเนาะว่าเรทราคาคือดันสูงขึ้นไปกว่านี้ไม่ได้แล้วว่าเราจะทำไงให้เราเนี่ยค่ะได้ลูกค้าในกลุ่มที่เขามีกำลังจ่ายนะคะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนค่ะ